สวัสดีครับ ทุกท่าน กดตรงสีขาวนะครับ กดอีกทีครับ และกดกระดิ่งแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ประมาณสัก7 โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพา FC ทุกท่านไปพบกับ สถานที่แห่งหนึ่งนะเป็นสถานที่ ที่ว่าทุกคนนี่ต้องชอบแน่นอนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราติดตาม ไปกับผมได้เลยนะครับ ช่องเขมชาติ Channel ครับ ติดตามดูนะครับว่าเราจะไปไหนครับวันนี้ ไปเลยครับ นี่ครับพอเราวิ่งมาถึงตรงนี้เราก็ นี่จะเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายเข้า ถนนประชาร่วมใจแล้วก็เส้นทางจักรยานรอบแก้มลิง บาง บึงมะขามเทศและบึงสแกงาม3 เดือนนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปประชาร่วมใจนะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็นถนนประชาร่วมใจนะครับ นี่ครับเช้าๆก็ รถก็จะติดหน่อยนะครับวันนี้วันเสาร์ก็ติดเหมือนเช่นเคยนะครับ ถนนประชาร่วมใจ แต่เราก็จะพากันไปที่ สวนนะฮะ นี่นะครับผมก็มาถึงซอย ไอ้นี่นะครับประชาร่วมใจ 47 นะฮะเป็นศูนย์กีฬาวารีภิรมย์นะฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับ ศูนย์กีฬานะครับนี่ ครับ ก็เป็นประชาร่วมใจ47 นะครับ นี่ครับแก้มลิงบึงมะขามเทศนี่นะครับ บึงสแกงาม3 เดือนเนี่ยนี่ทางเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูเส้นทางเข้าไปนะครับ คือเส้นทางเข้าไปสวนวารีภิรมย์นะครับ เป็นสองข้างทางนะครับ นี่ครับเสาร์อาทิตย์คนจะมาออกกำลังกายเยอะมากนะครับนี่ ขนาดผมมาสายแล้วนะครับนี่รถยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ นี่ครับ นี่เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับ แล้วก็มีคนปั่นจักรยานด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ปั่นจักรยานและออกกำลังกายนี่ฮะผมพามาคนจะเยอะมากนะฮะที่จอดรถก็เป็นสองข้างทางแล้วก็เป็นลานจอดรถนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับสวัสดีตอนสายๆช่องเขมชาติ ชาแนลนะครับนี่ตอนนี้ผมก็มาถึง สวนวารีภิรมย์นะครับ เป็นสวนที่ออกกำลังกาย แล้วก็ปั่นจักรยานนะครับผมเนี่ยผมมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวให้ ดูรอบๆนะครับนี่ครับ วันนี้คนเยอะนะครับวันอาทิตย์ครับ สวัสดีครับพี่ วันนี้ก็มาเจอพี่เขานะฮะ ก็จะถามว่าสถานที่สวน วารีภิรมย์นี้เขาปิดกี่โมงปิดกี่โมงและเปิดกี่โมงครับพี่
อ๋อการทำการให้ผู้มาใช้บริการนี่ก็เปิดตั้งแต่ตี 5นะครับ
ตี 5นะครับ
ครับแล้วก็ทำการปิดก็3 ทุ่มนะครับ
3 ทุ่มนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ขยายเวลาเป็น3 ทุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อผมนึกว่า1 ทุ่ม <laughs> เป็น 3 แล้วนะพี่
ไม่ใช่ครับครับเป็น3 ทุ่มครับ
อ๋อนี่ครับก็เป็น คำสัมภาษณ์แล้วก็ของพี่เขานะครับพี่ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสวนวารีภิรมย์นะครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ และผมสวนวารีภิรมย์กรุงเทพมหานครนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนสูดอากาศแห่งใหม่ นะครับตั้งอยู่ในเขตคลองสามวามินบุรี สวน วารีภิรมย์เปิดทำการตั้งแต่ตี 5ถึง3 ทุ่มนะครับตอนนี้ครับ คือเขาขยับเวลาเมื่อก่อนนี้จะเปิด6 โมงแล้วก็ปิดทำการ1 ทุ่มแต่ตอนนี้เปิดทำการตั้งแต่ตี 5ถึง3 ทุ่มนะครับ เนื้อที่มีเนื้อที่ทั้งหมด121 ไร่3 งาน38 ตารางวานะฮะ เดิมเรียกชื่อว่าบึงมะขามเทศ แล้วก็บึงสแกงาม3 เดือนนะครับ ตั้งอยู่ในซอยประชาร่วมใจ47นะครับ นี่นะครับประชาร่วมใจ47ถนนประชาร่วมใจแขวงทรายกองดินใต้เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นพื้นที่ที่โครงการแก้มลิงนะฮะบึงมะขามเทศมีเส้นทางปั่นจักรยานและเส้นทางวิ่ง รอบประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกาย ท่านก็มาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ ที่เป็นท้องทุ่งนะครับท้องทุ่งนา เป็นคลองและวิถีชีวิต แบบชาวบ้านนะฮะ สะพานนะครับนี่ฮะ สะพานหรือจุดเช็คอินที่สวยงามมากของ สวนวารีภิรมย์นะครับ121 ไร่นะครับเป็นสถานที่กว้างขวางมากนะครับมี บึงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ ท่านมาสัมผัสได้นะกิน อายท้องทุ่งนานะฮะวิถีชีวิตแบบบ้านๆแล้วก็แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนะฮะอยู่ในกทมนะครับ นี่นะครับเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งที่สวยงามมากนะครับเนี่ยออกแก่การ ปั่นจักรยานและออกกำลังกายนะครับท่านไม่ต้องไปไกลนะครับนี่กทมเขาก็มี สถานที่ให้ออกกำลังกายนะครับ คลองสามวาหรือว่าแขวงสามวา แขวงทรายกองดินนะฮะแขวงทรายกองดินใต้นะครับ นี่ฮะถนนประชาร่วมใจ47นะครับเข้ามาออกกำลังกายกันได้นะครับนี่มี ระยะทางในการปั่น จักรยานและวิ่งนะฮะ รอบละประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ4 กิโลเมตรเนี่ยโอ้โหสบายแล้วครับพา ลูกๆหลานๆหรือพาครอบครัวมาเดินเล่นแล้วออกกำลังกายได้นะครับเนี่ย นี่สถานที่แห่งนี้สวยงามมากนะครับ มีเวลาก็มา ออกกำลังกายหรือว่าพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับนี่พาครอบครัวมาให้อาหารปลาก็ได้นะครับนี่ นี่นะครับ เราก็ออกกำลังกายกันได้นะครับเนี่ย นี่ มาออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีให้ร่างกายแข็งแรงแน่นอนนะครับนี่การออกกำลังกายนะครับ อย่าลืมมานะครับ นี่ครับมาออกกำลังกายพาครอบครัวมาได้เลยนะครับที่สวนวารีภิรมย์ ซอยประชาร่วมใจ47นะครับถนนประชาร่วมใจ เขตคลองสามวานะครับนี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นตอนสายๆแล้วครับประมาณ 7 โมงกว่าแล้วครับที่ผมมานะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับมาออกกำลังกายนะครับวันนี้ครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งมีทางลงนะฮะนี่ฮะ ทางลงคาดว่าจะเป็นจุดที่ว่า มาเช็คอินหรือว่าให้อาหารปลานะครับนี่ครับ นี่จะเป็นอีกด้านนะฮะด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับนี่สถานที่นะครับ พาครอบครัวมาออกกำลังกายกันได้นะครับนี่ครับมาปั่นจักรยานครับ รอบละประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะมาได้เลยนะครับ อยู่ ใกล้ๆกับกทมนะฮะนี่ฮะ ไม่ได้อยู่ใจกลางแล้วแต่ว่าอยู่รอบนอกของกทมนะฮะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะหลายๆท่านนะครับนี่ครับ สถานที่ออกกำลังกายและปอดแห่งใหม่ของกทมนะฮะมหานคร คนแถวรามอินทราพี่น้องหรือว่า FC รามอินทรามินบุรี ลาดกระบังหนองจอกคลองสามวา หรือว่าลำลูกกาอะไรอย่างเงี้ยฮะ มาปั่นจักรยานได้นะรอบหนึ่งก็ ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ โอ้โหได้เหงื่อสบายๆนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นบึงนะฮะ บึงสแกงามนะครับ นี่ฮะมีชื่อเรียกว่าสแกงามนะครับ นี่ครับบริเวณแถวนี้นะครับ เป็นโครงการแก้มลิมนะครับ นี่ฮะเป็นที่รับน้ำอะไรเงี้ยของกทมนะครับ สวยงามมากนะครับสถานที่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นแล้วก็ มีดอกไม้นะฮะให้ความสดชื่นนะอันนี้เป็นต้นทองอุไรนะครับนี่ครับ ทองอุไรกำลังออกดอกนะฮะออกช่อสวยงามมากเหลืองอร่ามนะครับ นี่ทองอุไรนะครับ นี่คือทางเดิน มาที่สถานที่ออกกำลังกายนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ผมก็เล่น เห็นไหมฮะ นี่ วันนี้ มาสายครับ FC ทุกท่านครับ นี่มาสายก็เลย มาเล่นซะหน่อย นี่ฮะ ครับบอกได้เลยครับว่าตรงนี้เป็นสถานที่ สวยงามและเป็นปอดแห่งใหม่ของกทมนะครับFC เขมชาติ Channel แล้วก็ผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับมีโอกาสและมีเวลาว่างนะฮะ เสาร์อาทิตย์นะฮะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ตี 5ถึง 3 ทุ่มนะครับมาได้นะครับพาลูกพาหลานมาได้นะครับนี่ครับสวนวารีภิรมย์เป็นสถานที่แห่งใหม่และปอดแห่งใหม่ของกทมนะครับ หลายๆท่านยังไม่รู้ว่าเรามีสถานที่แห่งนี้ แถวบริเวณถนนประชาร่วมใจนะครับประชาร่วมใจ47นะครับ นี่ฮะซอย47นะครับมากันได้นะครับ สำหรับสะพานแห่งนี้นะครับใช้สำหรับเดินเท่านั้นนะห้ามปั่นจักรยานขึ้นนะครับนี่ครับ ห้ามปั่นนะครับนี่เจ้าที่เขาห้ามขึ้นนะครับ เดินได้ออกกำลังกายได้วิ่งได้นะแต่จักรยานเขามีทางจักรยานให้ปั่นนะครับระยะทางประมาณ4 กิโลนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ จุดจอดจักรยานที่เราปั่นออกกำลังกายมานะครับนี่ครับจักรยานนะฮะอันนี้เป็นเส้นทาง ของจักรยานนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเส้นทาง ของการปั่นจักรยานและการวิ่งการออกกำลังกายได้นะครับ โดยประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับระยะทาง นี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเดิน อาจจะไม่ถึง4 กิโลนะครับอาจจะได้สัก1 กิโลเมตรนะครับผมจะเดินจากตรงนี้ไปหาที่ จุดจอดมอไซค์ผมนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะเดินไปนะครับ พี่ครับระยะทางที่เรา ปั่นจักรยานแล้วก็เดินเล่นเนี่ยมีไม่ทราบว่าแต่ละจุดมีเจ้าหน้าที่ ห่างกันที่ให้ความดูแลปลอดภัยแก่ผู้มาปั่นจักรยานแล้วก็ออกกำลังกาย ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ระยะห่าง
ก็รปภประจำจุดก็มีระยะห่างกันประมาณ100 เมตรครับแล้ว
100 เมตรนะฮะทุก100 เมตรนี้จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.ประจำอยู่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ แล้วก็จะมีช่วง สามแยกครับ
3 แยกนะครับเนาะ
มีทุกแยกครับ
ครับผม
แล้วก็มีแยกออกวัดสุดใจ
อ๋อ
ครับ
รับรองความปลอดภัยเลยนะเนาะพี่เนาะมาสวนวารีภิรมย์นี้ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ครับปลอดภัยครับมีรปภดูแลทุกจุดครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับเขมชาติชาแนลขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ นี่ครับหลังจากที่ผมสัมภาษณ์พี่เขาแล้วนะครับ นี่รับรองท่านที่มาปั่นจักรยานหรือว่า มาออกกำลังกายสวนวารีภิรมย์นะครับ ทุกระยะทาง100 เมตรนะครับ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ดูแลท่านนะครับปลอดภัยแน่นอนครับผม
ก็
มาเจอคุณพี่นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่อาทิตย์หนึ่งปกติพี่จะมาปั่นจักรยานประมาณอาทิตย์หนึ่งกี่ครั้งครับ
ก็2 อาทิตย์ครับสลับกันครับผมจะไปที่สนามฟ้าสุวรรณภูมิอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ที่นี่อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อครับผมครับผม ครับผมแล้วบรรยากาศสวนวารีภิรมย์เป็นไงพี่
ครับ โอเคครับยังคงไว้ซึ่งธรรมชาติ
ธรรมชาติสวยงามนะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอ้
ไม่น่าเชื่อว่า กรุงเทพจะมีบรรยากาศแบบนี้
จะมี โอ้
สมัยก่อนที่มาจะมีควาย3 ตัวแต่ว่าผมมารอบนี้ไม่เห็นแล้ว
อ๋อ ไม่เห็นแล้วใช่ไหมพี่
เมื่อก่อนมันจะถ้าลองไป search ดูใน Google พันทิปเก่าๆอะฮะ
ครับผม
จะมีเพื่อนเพื่อนเขาลงไว้จะ
อ๋อ
มีควายเผือกอยู่3 ตัว
อ๋อแล้วครับตอนนี้ไม่มีอะครับพี่
ไม่เห็นนะผมไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วเนาะ
หรือว่าเขายังไม่ตื่นก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะตื่นแล้วล่ะควายตื่นเช้า
<laughs> โอเคครับคุณพี่วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่
ครับ ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ก็ปั่นจักรยานนะครับนี่ครับ ไปแล้วนี่น้องๆก็ปั่นตามนะฮะนี่ครับ ส่วนผมก็เดินออกกำลังกาย นี่ครับ ได้เหงื่อแน่นอนครับวันนี้ครับพี่เขาก็ปั่นไปโน่นละ การออกกำลังกายที่ดีนะครับไม่ต้อง ไปไหนไกลนะฮะ ของกทมนะครับ เหนื่อยอยู่นะครับนานๆได้ออกกำลังกายแบบนี้ทีนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้มาด้วยภาระหน้าที่นะครับ ครับผมแล้วที่สำคัญนะครับ ห้องน้ำสวนวารีภิรมย์นี้ มีบริการ ห่างกันระยะห่างกันนี่ก็มีอยู่ 2-3 จุดนะฮะแต่ว่าเป็นห้องน้ำที่สะอาดสะอาดมากนะครับสวนวารีภิรมย์นะ นี่ ห้องน้ำสะอาดมากครับปลอดภัยแล้วมีเจ้าหน้าที่รปภ.ด้วยนะครับ ดูแลความปลอดภัยแล้วก็ มี ที่พนักงาน แม่บ้านหรืออะไรเงี้ยคอยบริการนะครับปลอดภัยแน่นอนแล้วก็สะอาดสะอ้านมากครับห้องน้ำนะครับฟรีนะครับฟรีมากนะครับฟรี ไม่ต้องเสียเงินนะครับเป็นห้องน้ำที่สะอาดมากนะครับขอย้ำว่าสะอาดมาก สวนวารีภิรมย์นะครับมี บริการให้เช่าจักรยานนะฮะ30 บาทแถมน้ำฟรี1ขวดนะครับไม่จำกัดเวลานะครับนี่ครับแล้วก็ มีร้านน้ำปั่นผลไม้นะครับหลังจากที่เราออกกำลังกายมาเหนื่อยๆนะฮะ มีน้ำปั่นบริการนะครับ นี่นะฮะ สวัสดีครับคุณป้า
ค่ะ
ตรงนี้มีบริการ เปิดเช่าตั้งแต่กี่โมงครับจักรยานครับ
6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มค่ะ
6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับเนาะแล้วที่ร้านนี้ยังมีอะไรขายมั่งครับ
มีน้ำผลไม้ปั่นสดๆเลย
น้ำผลไม้ปั่นสดๆนะครับ
ผลไม้ทุกอย่างเลยค่ะผลไม้ปั่นสดๆเลยค่ะมีมะพร้าวอ่อนไว้บริการ
ครับ ครับ นี่นะครับมีโอ้โห สดทุกวันนะครับร้าน
ค่ะสดทุกวันค่ะเดี๋ยวอะโวคาโดลูกมันเริ่มเลยค่ะ
โอ้โหนี่นะครับมาใช้บริการและอุดหนุนคุณป้าเขาได้นะครับ เปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาตรงนี้เปิดมาได้4 ปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อตั้งแต่ที่สวนใกล้ๆกับสวนเขาเปิดเลยใช่ไหมครับหรือว่าหลัง
ไม่ค่ะเมื่อก่อนนี้เลยจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะเพิ่งมาอยู่ตรงนี้ได้3
อ๋อ
ปีกว่า4 ปี
อ๋อครับผมครับผมวันนี้ขอบคุณคุณป้ามากนะครับขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับ
ค่ะขอบ
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับคุณป้าครับ ครับผมวันนี้ก็ ผมวิ่งหรือว่าออกกำลังกายมาเดินเล่นแล้วก็มารีวิวสวนวารีภิรมย์นะฮะตอนนี้ก็สายแล้วฮะแดดจ้าแล้วนะครับ วันนี้ ผมขอฝากช่องเขมชาติ Channel นะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเหนื่อยแล้วก็แดดร้อนมากนะครับวันนี้สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ นี่นะครับ